มาค่ะ ราคาสุดพิเศษกับ BMW X5 นะคะ บอกเลยซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่ม รถสวยสภาพดีการันตีให้เดี๋ยวไปชมกันค่ะ มาค่ะ รถหรูพรีเมียมเข้าใหม่นะคะ วันนี้พามาให้ชมแบบสดๆ ร้อนๆ กันเลยค่ะ กับคันนี้เลยนะ ใครที่กำลังหาอยู่ BMW X ห้า นะคะ คันนี้เป็นตัว S-Drive นะคะ สามสิบ ดี เครื่องดีเซลนะคะ เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบห้า ชุดแต่ง M Sport จากศูนย์ราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกัน หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่มลูกค้าขาคุ้มเกินคุ้มวันนี้พามาชมค่ะ นี่เลยสีขาวเราได้เข้ามา กระจังหน้าของเขานะคะ ด้านบนจะเน้นเป็นโครเมียม ส่วนด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำ piano black ส่วนไฟนะคะ จะเป็นไฟใหม่ minor change แล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมี daytime running light ให้ลูกค้าด้วย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ลูกค้าถึง สี่ จุดเลยทีเดียวนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยใหม่ปิ๊งจริง ๆ ลูกค้าลองสังเกตดูนะคะ ชุดแต่งอันนี้ที่ได้มาก็คือเดิมๆจากศูนย์เป็นแต่ง M Sport จากศูนย์เลยนะคะ ส่วนแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมของ BMW เขาเลยมาพร้อมกับแม็กขอบ ยี่สิบ อันนี้เลยนะ ชุดแต่ง M Sport ของเขานะคะ สามสิบ ดี นะคะ เครื่องดีเซล ด้านบนบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างตรงนี้นะ จะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง เล็กๆ แบบโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีดำ piano black ตัดกับสีขาวด้านนอกนะคะ ในส่วนของด้านหลังนี่เลยโลโก้นะคะ X ห้า นะ อันนี้เป็นตัว X ห้า นะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดให้ลูกค้านะคะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย ส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้าเปิดแบบนี้สะดวกสบายเลยนะคะ เปิดจากตัวรีโมทได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้า อ่า นี่เลยลูกค้าจะเปิดจากตัวรถก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากตัวรีโมทก็ได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ด้านหลังนะคะ accessory ที่เขาให้มานะ ก็คือได้มาแบบครบๆเลยค่ะ ลูกค้านะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขาสามารถเปิดได้ด้วยนี่เลยนะคะ เป็นแบบเหมือนท้ายกระบะนิดนึงนะคะ สามารถนั่งได้เลยนะคะ แข็งแรงทนทาน จุของได้เยอะแบบจุใจแน่นอนลูกค้านะ มีชั้นบนชั้นล่างด้านข้างนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ได้มาเดิมๆครบนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ สามารถพับได้นะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ไปแบบหลายคนเน้นขนของมากกว่าคันนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่า ว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะ มาค่ะ เราเข้ามาดูความหรูหราภายในกันบ้างดีกว่า อันดับแรกที่เห็นเลยนะคะสำหรับคันนี้แน่นอนนะคะ push start นะคะ ตัวโฉมใหม่ minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ push start ขาดไม่ได้ ตัวเบาะนะเขาจะเน้นเป็นในส่วนของสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลตัดกับสีดำนะคะ เพราะว่าเพดานด้านบนเขาจะเป็นสีดำเดี๋ยวเลื่อนมาดูคอนโซลด้านหน้าบ้างดีกว่านะคะ จะเน้นเป็นในส่วนของสีดำไม่ได้กว้างใหญ่อะไรจนเกินไปแต่บอกเลยว่ากำลังดีนะคะ บอกเลยว่าสวยเลยการดีไซน์ของเขา ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็น Kevlar สลับกับสีดำ piano black ตัวจอได้เป็นจอใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าจอใหญ่แล้วก็ยาวเลยนะตัวนี้นะคะ ส่วนโหมดแอร์นะคะ จะมีทั้งหมด หก จุดเลยนะคะ หนึ่ง สอง ตรงนั้นนะคะ สาม สี่ ตรงกลางนี่เลย แล้วก็ฝั่งคนขับก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวโหมดแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเลือกปรับใช้งานได้เลย แล้วก็จะมีตัวนี่เลยเป็นฟังก์ชันของเขา ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้เหมือนกัน เอฟ เอ็ม นะคะ ส่วนเลื่อนมาด้านล่างช่องใส่ของใส่แก้วน้ำนะคะ แล้วก็จุดเสียบ power outlet นะคะ ที่เขาให้มา ส่วนเลื่อนมาตรงกลางตรงนี้บ้างดีกว่านะคะ ก็จะมีตัว iDrive นะคะ ตัว control เนาะ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้านะคะ มีโหมดให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ จะมี comfort มีสปอร์ตนะคะ เลือกใช้งานกันได้ แล้วก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าที่ให้มานะคะ แล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าบ้างดีกว่า พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ต multifunction สองฝั่งมี paddle shift ด้านหลังนะคะ ชุดแต่ง M พวงมาลัย M นะคะ รอบคันเลยคันนี้เดิมๆจากศูนย์ด้วยลูกค้าขา เดี๋ยวเราไปลองนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันปะมาค่ะ เรามานั่งดูภายในกันบ้างดีกว่าด้านหลังเนาะ บอกเลยว่าเข้ามานั่งแล้วด้านหลังก็คือแบบเบาะก็คือสะอาดสะอ้านเรียบร้อยมากเบาะแบบตึงๆเลยค่ะ ลูกค้า อันนี้ที่พักแขนนี่เลยนะคะที่มีให้ด้านหลังนะคะ จะมีช่องใส่แก้วน้ำเป็นที่พักแขนนะคะแล้วที่สำคัญนั่งด้านหลังเป็นรถขนาดใหญ่ก็จริงแต่มันไม่ได้อุดอู้เพราะว่ากระจกคือแบบรอบคันเลยค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านหลังเนาะก็จะมีแอร์แยกซ้ายขวาให้ลูกค้าจุดเสียบ power outlet ด้านหลังมีให้ สอง จุด ไฟนะคะ แยกซ้ายขวามีเหมือนกันลูกค้าขานะ แล้วก็ในส่วนของม่านบังแดด อันนี้ก็จะมีซ้ายขวาเลยนะ ช่องใส่แก้วน้ำปกติเลยค่ะ พรมกระดุมรอบคันทั้งคัน แน่นอนว่าเจ้าของเดิมดูแลรถมาค่อนข้างดีพอสมควรรักรถพอสมควรเลย สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงฝาก บี เอ็ม คันนี้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย